คือเมื่อวานนี้ฝนถล่มกรุงช่วงเย็นนะคะถล่มหนักเลยยิ่งเฉพาะรัชดาขาออกเนี่ย
เออ
ขาออกที่จะมุ่งหน้าไปฝั่งประชาชื่นรถติดยาวจนถึงหางแถวอยู่ฟอร์จูนเลยคุณดอม
แล้วก็ หน้าศาลรัชดาใช่ไหม
เนี่ยค่ะประจำ
โอ้โห
ตรงนี้ประจำเลยนะคะทำให้น้ำท่วมขังแล้วก็เมื่อวานนี้รถติดมาก ดิฉันออกจากบ้านปกติใช้เวลาแค่15นาทีถึงอสมท
อืม นี่คือ
อย่างเมื่อวานนี้คือ1ชั่วโมงนะคะ
ช่วงเย็นๆเนี่ยมันมีฝนตกหนักมากเลยนะคุณเปิ้ลคุณผู้ชมฮะคือมีทั้งที่เขตบางขุนเทียนบางบอนทุ่งครุจอมทองบางซื่อจตุจักรลาดพร้าวดินแดงห้วยขวางวังทองหลางบางกะปิบึงกุ่มคณะยาวมีนบุรีคลองสามวาหนองจอกอันนี้คือข้อมูลจากศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมกทมนะครับอย่างที่เห็นเลยฮะนี่ถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์มาก็
ใช่ค่ะ ขึ้นฟุตบาทเลย
ลำบากหน่อยใช่ฮะ
บางที่นี่รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
เออแล้วเขาก็ต้อง
แค่รถใหญ่ก็ลำบากอยู่แล้วอะ
ถ้ารถเล็กเนี่ยอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องไปจอดรอกันในปั๊มฮะ มันจะมีปั๊มหนึ่งที่เมื่อวานเขาแชร์ภาพกันรู้สึกจะเป็นปั๊มซัสโก้นะฮะเนี่ยมอเตอร์ไซค์เขาไปต่อไม่ได้ไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องมาจอดรอกันรวมตัวกันแบบนี้เลยนะครับคือการจราจรนี่ติดขัดมากถ้าลงไปในถนนใหญ่เนี่ยมันก็ค่อยๆกระดึบค่อยๆเคลื่อนตัวไปแบบนี้ฮะ
โอ้
แล้วสวพ91รายงานว่าเกือบทุ่มหนึ่งครับประมาณสัก 6:49 น.เมื่อวานนี้ทางด่วนขั้น2แจ้งวัฒนะไอ้ตรงที่จะไปลงงามวงวานแครายเนี่ยมีรถติด14กิโลเมตรคุณเปิ้ล
อุ้ย14กิโลเลยเหรอคะ
คือถ้านัดใครไว้ตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยน่าจะได้ไปเจอเขาตอ้น 4 ทุ่มนะฮะ
โอ ย ไม่รู้ถึงบ้านกันกี่โมงกี่ยามเนาะเมื่อวานนี้นะคะ
คือมันมีน้ำท่วม2ช่องทางเลยครับตรงทางลงงามวงวานนะฮะแล้วพอทุ่มหนึ่งครับด่วนพระราม9อันนี้ใกล้ๆช่องเราเลยนะฮะ
ค่ะ เป็นไงคะ
ด่านแถวๆผ่านต่างระดับพญาไทที่จะไปลงงามวงวานแครายอันนั้นหนักกว่าอีกครับ18กิโลเมตรรถติดยาวขนาดนั้นเลยนะฮะ
โอ้โห ไปดูที่จังหวัดนนทบุรีกันบ้างเมื่อวานนี้เกิดฝนตกหนักนานกว่า2ชั่วโมงค่ะทำให้เกิดน้ำท่วมหลายจุดเนื่องจากน้ำมันระบายไม่ทันนะคะ
อืม
โดยเฉพาะสี่แยกเจ้าเก่าเจ้าเดิมสี่แยกแครายค่ะ
ครับ
สี่แยกแครายนี่รู้กันดีว่าเวลาฝนตกลงมาทีไรแม้จะตกลงมานิดนึง
เออ
น้ำมันจะขังแล้วนะคะตั้งแต่สี่แยกจากถนนติวานนท์ไปจนถึงใต้ทางด่วนงามวงวานถนนงามวงวานตรงนั้นเนี่ยลักษณะกายภาพพื้นที่มันจะเป็นคล้ายๆแอ่งกระทะ
อ่า
แล้วมันจะรับมวลน้ำที่ไหลมาจากหลายจุดนะคะทำให้เมื่อวานนี้น้ำท่วมสูง 30-50 เซนรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์ที่ต้องใช้เส้นทางดังกล่าวเนี่ยต้องขับฝ่าน้ำท่วมไปแบบนี้แต่ดิฉันว่าสูงไม่เท่าบ้านดิฉันหรอกคุณดอมเชื่อสิเมื่อวานดิฉันกรี๊ดตลอดทางเลยนะคะ
อืม <laughs> แถวบ้านคุณเปิ้ลนี่ขับไปลุ้นไปนะฮะ
น่ากลัวมากเลย ใช่ค่ะ
ทางเทศบาลนครนนทบุรีเนี่ยเขาก็ต้องเอาเครื่องสูบน้ำครับเอามาเร่งสูบน้ำออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนเลยหลังฝนหยุดตกไม่นานเนี่ยก็สามารถจะระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้นะครับพวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็กลับมาขับกันได้ตามปกตินะครับ
โอ้อันนี้ก็ฝากแจ้งเตือนนิดนึงนะคะเมื่อเช้านี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศแจ้งเตือนเรื่องพายุคมปาซุ
อืม ครับ
ตอนนี้มันไปขึ้นฝั่งแล้วนะคะขึ้นฝั่งและอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ ภาคอีสานจะมีฝนลดลงค่ะวันนี้เป็นข่าวดีของชาวอีสานหน่อยนะคะ
อืม ครับ
แต่ว่ามันมีอีกหนึ่งปัจจัยคือร่องมรสุมที่มันพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างแล้วก็ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมอยู่ ก็เลยทำให้ทั้งภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้รวมถึงกรุงเทพและปริมณฑล
อืม
วันนี้อาจจะต้องรับมือกับฝนตกหนักอีกรอบหนึ่งและอาจจะตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งเย็นนี้ใครจะไปทำงานนะคะหรือว่าใครจะเตรียมกลับบ้านใครเตรียมออกบ้านเช้านี้เอารองเท้าแตะออกมาดีกว่าเนาะเผื่อว่ามีอะไรไม่คาดฝัน
โอ้โห เอาร่มมาด้วย ครับ
เมื่อวานนี้ดิฉันก็โทรถามบก.ว่าอุ้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าไปอัดพยากรณ์อากาศไม่ทันทำยังไงดี
เออ
บก.บอกว่าไงรู้ไหมคะจอดรถไว้ข้างทางแล้วนั่งมอไซค์มา